คือพวกพี่กำลังเข้าใจอะไรกันผิดอยู่หรือเปล่า คือจริงๆเนี่ยมีคอมเมนต์คนลาวเยอะมาก แล้วต้องบอกว่าผมอ่านภาษาลาวออกนะครับ เพราะว่าผมขายของอยู่ที่นั่นด้วยเนาะ อย่างเช่นพี่คนนี้นะครับ บอกว่า 10 ล้านกีบต่อ 1 บาท คนลาวก็อยู่ได้ ผมจะบอกว่าพี่กำลังเข้าใจผิดนะ พี่อาจจะเข้าใจแบบนั้น ว่าไม่สนใจหรอกว่าค่าเงินมันจะเป็นเท่าไหร่ฉันก็อยู่ได้ ที่ผมออกมาพูดเนี่ย ผมไม่ได้มาต่อว่าหรือว่ามาตอกย้ำนะ คือผมเป็นห่วง ผมเลยออกมาพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ต่อให้คนไทยทำดีแค่ไหนหวังดีแค่ไหนกับคนลาว มันจะมีบางกลุ่มบางเพศเท่านั้นนะคะ ที่มาแซะคนไทยแล้วก็หาว่าคนไทยนะคะ พูดจาไม่ไพเราะหรือว่าคนไทยนะคะ ไม่หวังดีต่อคนลาวเนาะ ก็บอกว่า 10 ล้านกีบ 1 บาทคนลาวกะอยู่ได้เนาะตอนนี้นะคะ เงินมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์สสุขุสุคนเดอนะคะ น้องเดือดมากๆเลยกับดูคลิปนี้แล้วนะคะ กลายเป็นว่าน้องอดกั้นไม่ไหวเลยที่จะมาออกช่องตัวเอง ขอบอกเลยค่ะ FC เป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยเนาะเนื่องจากว่าหนุ่มคนไทยคนนี้ค่ะนะคะ และทำธุรกิจอยู่ประเทศลาวหรือว่าสปป.ลาวเนาะ เขาเรียกว่ามาตรฐานของเงินกีบอะค่ะ ของคนลาวเนาะมันสูงขึ้นตราแลกเปลี่ยนก็สูงขึ้นนะคะ สูงขึ้นไม่ได้หมายความว่าอ่ะมันอยู่รอดนะ FC สูงขึ้น มันทำให้เงินกีบไม่มี สำคัญต่อคนลาวนะคะ ไม่มีศักยภาพเลย นะคะ ขอบอกเลยว่า หาคุณภาพของเงินกีบไม่เจอเนาะ เมื่อคนลาวเมื่อหนุ่มไทยคนนี้ได้มาพูดเกี่ยวกับ เศรษฐกิจของคนลาวเนาะผมก็ไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ ด้วยคนไทยเขาเป็นห่วงหรือว่าเขาหวังดีนะคะ แต่จะมีบางกลุ่มคนลาวที่ไม่ชอบคนไทยเลยเนาะบอกว่า 10 ล้านกีบต่อ 1 บาท คนลาวกับยูได้เนาะก็คือแบบ มาพูด เหมือนจะแซะคนไทยหรือเปล่านะคะ เขาเรียกว่า พูดไม่คิดนะคะ พูดไม่คิดเลยขอบอก เป็นคนที่ ไม่รู้จักบุญคุณอ่ะนะคะ ปากแบบ ยิ่งกว่าหมาอีกนะคะ หมามันพูดไม่ได้มันรู้สึกว่าน่ารัก แต่คนยิ่งพูดยิ่งไม่น่ารักเลย ถ้าคนพูดแบบ หยามหยาบคายเนาะ นะคะ ขอบอกเลยน้องไม่ได้หมายรวมนะคะ มันจะมีคนลาวบางกลุ่มเท่านั้นที่มาแซะคนไทยเนาะน้องขอบอกเลยนะคะ อยู่ในซ่องน้องบางคนหลายๆคนเนาะนะคะ ที่น้องเข้าไปอ่านเนาะ ขอบอกเลยว่าคนไทยเริ่มเกลียดคนลาวแล้วนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะอะไรถึงเขาเกลียดก็เพราะว่าคุณไปด่าคนไทยก่อนนะคะ ทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่มันไม่สมควรใช่ไหมคะ แต่กลายเป็นว่า คุณยิ่งแซะเขาเขาก็ยิ่งเกลียดเนาะ เขามาหวังดีต่อคุณมากๆค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่ในซ่องน้องเนาะ อุ้ยขออนุญาตแสงน้องนะคะ ก็กลายเป็นว่าคนไทยเนาะหลายๆคนเลยบอกว่าจะมาทำไมประเทศไทยเมื่อคุณไม่ต้องการเราแล้ว นะคะ หลายมาก FC คือคนไทยมาเข้าคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะบอกว่า กลับไปเลยเอาประเทศ เอาเพื่อนกลับไปเลยนะคะ อย่างเช่นที่น้องไปอัดคลิปกับหลานๆเนาะนะคะ ทั้งที่น้องไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย ไม่ได้พูดใส่ร้ายคนไทยเลยนะคะเนาะน้องยังโดนเลยนะคะ น้องเข้าใจความรู้สึกของคนไทยนะคะ เมื่อบางคนปากหมาหมานะคะนอนจ่อปากให้พูด นะคะ พูดแซะคนไทยนู่นนี่นั่น ทั้งๆคุณก็มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่กินทำมาหากิน บางคนนะคะมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะประเทศไทย เนาะนะคะ อย่างสมมติว่า สร้างบ้านอยากได้รถไถที่ดินคืนอย่างนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นประเทศไทยนี้แหละค่ะ ให้คุณยืนได้ทุกวันนี้ เนาะทำไมให้ปาก หนอนจ๋อนะคะจ๋อปากมาพูดแปะแปะแปะใส่คนไทย คนไทยหวังดีมากๆเลยเนาะ ที่จะบอกว่าทำไมนะคะ เป็นสาเหตุเพราะอะไรเงินถึงเฟ้อ เงินถึงหนัก หนักขึ้นทุกวันเลยนะคะเนาะ พอคนไทยหวังดีใช่ไหมคะ FC แต่คนลาวบางกลุ่มไม่พอใจเลย นะคะ ไม่พอใจก็ไปเปิดธุรกิจ บ้านตัวเองสิ ก็เพราะอย่างนี้ไงหนอนจ๋อปากให้พูดอะนะคะ น้องไม่ชอบเลยเอาจริงๆนะเขาเป็นธุรกิจใช่ไหมคะ เวลาเขาลงทุนอะไรเนาะ ที่ประเทศลาวสมมติว่าน้องจะไปลงทุนนะคะ เนาะสร้างธุรกิจที่ลาวน้อง ถ้าว่าเงินมันเฟ้อหนักเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนของเงินบาทและเงินกีบ นะคะ มันรู้สึกว่า เฟ้อหนักเนาะแล้วก็ไม่ไหว เราเป็นนักลงทุนนะคะเราก็ต้อง ซบอะไรนะทบทวนคิดเนาะว่าตรงนี้มันจะถูกต้องหรือเปล่ามันจะเปิดได้ไปแค่ไหนไปไกลแค่ไหนเนาะ เขาไม่ได้มาดูถูกหรือว่าเหยียบหยามของบ้านเราเมืองเราเลยเขาแค่แบบเป็นห่วงประชาชนด้วยนะคะ แค่มาพูดถึงว่าประเทศเรามันเป็นอะไรไปตอนนี้ แต่ก่อนมันไม่ได้เป็นหนักขนาดนี้เนาะ เขาแค่หวังดีค่ะ ตื่นได้แล้วเนาะเขาแค่หวังดีนะคะ แต่กลายเป็นว่าโอ้โห หนอนเจาะปากให้พูด หมามันพูดไม่ได้มันยังน่ารักเลยมันยังยิ้มแบบน่ารักเลยความห่วงใยของเจ้านายแต่กลายเป็นว่าคุณไม่ใช่หมา ทำให้ปากของคุณแบบเป็นหมาได้เลยนะ จะบอกให้ น้องก็เลยอ่ะความรู้สึกน้องนะคะเวลาไปเข้า คอมเมนต์หรือว่าดูคอมเมนต์ในช่องน้องนะคะคนไทยหลายคนมากๆหรือว่า หลายมากๆเลยนะคะชอบพูดว่าอ่ะชอบเข้าคอมเมนต์เนาะว่าอ่ะให้คนลาวกลับไปเลยนะคะเอาเพื่อนกลับไปเลยหรือว่าขึ้นมาทำไมจากประเทศไทยขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องนะคะ มาแซะคนไทยโอ้โหน้องเข้าใจเลยค่ะ FC น้องเข้าใจหัวอกของเขาเพราะว่าเขาถูกโดนหล่ามาเยอะมากๆนะคะคนเรานี่แหละแซะกันเองเนาะคำว่าอิจฉาริษยาเนาะเขาบอกเลยนะคะคนไทยเขาไม่เคยอิจฉาริษยามีแต่คนลาวเท่านั้นที่แซะกันเองให้หาเรื่องกันเองเนาะ คนลาวนี่แหละหาเรื่องกันเองอะตีโพยตีพายแล้ว อะไรก่อนเดี๋ยวก่อน หนอนเจาะปากให้พูดอะประมาณนี้เลยนะคะ แบบ คนไทยเขาไม่ได้อะไรมากมายเลยนะแต่คุณกลายเป็นว่าคนลาวอ่ะตีกันเองนึกออกไหมคะ FC คนลาวอ่ะตีกันเองเพราะว่าอะไรอิจฉาริษยากัน เห็นคนนั้นดีกว่าเห็นคนนั้นได้กว่านะคะก็เลยตีกันเองนะคะหาเรื่องใส่ตัวเอง อย่างสมมุติว่าน้องพูดเข้าข้างไทยนะใช่สิ เธอก็ พูดหวังดีต่อไทยอยู่แล้วนี่เธออยู่ประเทศไทยเธอไม่มาบ้านแล้วเธอลืมบ้านแล้ว แน่นอน นะคะ ก็ฉันอยู่ประเทศไทยฉันรักประเทศไทยเหมือนกันบ้านเกิดไม่ใช่ว่าฉันไม่รักฉันก็รักนะคะ ฉันรักเหมือนกันนะคะฉันภูมิใจมากๆที่ฉันเกิดที่สปป.ลาวนะคะจะได้รู้จักประเทศไทย คุยภาษาเดียวกันด้วยนะคะ คุณทำไม่ได้แต่คุณมาอิจฉาริษยาคนอื่นมันไม่ถูกต้องเนาะ อันนี้ก็ขอฝากให้คิดว่า อนาคตต่อไปเนาะถ้าบ้านเมืองเราธุรกิจเป็นแบบนี้และก็เงินเฟ้อหนักแบบนี้นะคะ คุณควรพิจารณาของคุณแล้วนะคะ ขอฝากไป หาคนลาวบางกลุ่มเนาะที่แซะคนไทยเนาะ คุณควรพิจารณาของตัวเองได้แล้วว่าอ่ะควรจะใส่ร้ายคนไทยหรือเปล่านะคะ ทั้งๆที่เขาหวังดีกับคุณเนาะ เพราะว่าอนาคตปัจจุบันมันไม่แน่ไม่นอน สักวันหนึ่งถ้าเราไม่มีประเทศลาวแล้ว คุณจะไปที่ไหนนะคะ ขอบอกเลย ใครๆก็อยากมาประเทศไทย น้องกล้าการันตีได้เลย FC นะคะ เพราะประเทศไทยมันกินง่ายอยู่ง่ายอ่ะพูดคุยภาษาเดียวกันอ่ะสื่อสารรู้เรื่องเข้าใจเนาะ นี่แหละ น้องถึงบอกว่าคนลาวไปไหนไม่ได้นอกจากประเทศไทยเนาะ เพราะฉะนั้นน้องก็แบบขอฝากแล้วกันเนาะ คนลาวนะคะ บางกลุ่มเด้อที่แบบไปแซะคนไทยนะคะ ขอพิจารณาตัวเองเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคนไทยเขาไม่ได้ใจดำอะไรเลย ถ้าคุณแบบสำนึกผิดนะคะ เขาพร้อมจะให้อภัยคุณนะคะ อย่ามาซ้ำเติมเขาหรือว่าอย่ามาแซะเขาใส่ร้ายเขาอีก เพราะเขาหวังดีต่อคุณมากๆเลยนะคะเนาะไม่มีประเทศไหนแล้วที่เขาจะห่วงใยเท่าประเทศไทยแล้วเนาะนะคะอ่ะ FC ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปน้องนะคะ ถ้าน้องพูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัย FC มากๆนะคะ ไปก่อนนะคะ FC สวัสดีจ้า บ๊ายบาย